ในลานวัดศักดิ์สิทธิ์ที่เชียงใหม่เสียงระฆังเงียบงันทุกคนก้มหน้าจ้องมองแสงจากหน้าจอที่วาววับจู่ๆหญิงตั้งครรภ์คนหนึ่งก็ทรุดตัวลงร่ำไห้เมื่อเธอเห็นภาพที่ไม่อาจยอมรับได้บนโทรศัพท์เกิดอะไรขึ้นกับเธอ และอะไรคือความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังภาพลวงตาเหล่านี้กดเล่นเลยแล้วคุณจะค้นพบความน่ากลัวที่แท้จริง ในลานวัดพระสิงห์ที่เชียงใหม่ผู้คนเต็มไปหมด เสียงระฆังดังแว่วมาเบาๆกลิ่นดอกไม้หอมอบอวลไปทั่วบริเวณ แต่บรรยากาศเงียบสงัดผิดปกติ ทุกคนถือโทรศัพท์มือถือขึ้นมา หน้าจอโทรศัพท์นับร้อยนับพันส่องแสงวาบวับ บางคนกำลังถ่ายรูปบางคนกำลังถ่ายวิดีโอ หญิงตั้งครรภ์คนหนึ่งยืนนิ่งอยู่กลางวงล้อม เธอกำลังใช้มือถือของเธอ แต่น้ำตาไหลอาบแก้มของเธอ เธอไม่สนใจใครเลย จ้องไปที่หน้าจออย่างเดียว ภาพในหน้าจอคือภาพของแพทองธาร กำลังถูกตำรวจจับกุม หญิงตั้งครรภ์คนนั้นปล่อยเสียงสะอื้นออกมา เสียงสะอื้นของเธอดังขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งมันกลายเป็นเสียงร้องไห้โฮ สายตาของผู้คนเริ่มหันมามองเธอ แต่ไม่มีใครพูดอะไร ต่างคนต่างกลับไปจดจ่ออยู่กับหน้าจอของตัวเอง ในโลกที่ทุกคนอยู่ในโลกของตัวเอง หญิงตั้งครรภ์คนนั้นทรุดตัวลงกับพื้น เธอร้องไห้อย่างหนัก โทรศัพท์มือถือในมือของเธอตกลงพื้น หน้าจอแตกละเอียด เสียงร้องไห้ของเธอขาดหายไป เธอเงยหน้าขึ้นมอง เห็นเงาของผู้คนมากมาย เงาที่กำลังก้มหน้าอยู่กับโทรศัพท์ เธอพยายามที่จะตะโกน แต่ไม่มีเสียงออกมา ปากของเธอสั่นระริก เธอยกมือขึ้นมาปิดปากตัวเอง ความรู้สึกเหมือนถูกบีบรัดไปทั่วร่างกาย เหมือนหายใจไม่ออก หัวใจของเธอเต้นแรง เหมือนจะทะลุออกมาจากอก เธอรู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัว ก่อนที่ทุกอย่างจะมืดสนิทไป เธอลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง อยู่ในรถยนต์ที่แล่นอยู่บนถนนที่มืดมิด ข้างๆเธอคือหญิงชราคนหนึ่ง หญิงชราคนนั้นยิ้มให้เธอ แต่รอยยิ้มนั้นเย็นเยือก ข้างๆหญิงชรามีกระเป๋าใบหนึ่งวางอยู่ มีเสียงบางอย่างดังออกมาจากกระเป๋า เป็นเสียงของโทรศัพท์ที่กำลังสั่น หญิงชราเปิดกระเป๋า หยิบโทรศัพท์ออกมา ยื่นให้เธอ เธอยื่นมือไปรับโทรศัพท์นั้นด้วยความสั่นเทา หน้าจอของโทรศัพท์ยังคงฉายภาพแพทองธาร แต่เธอไม่ได้ถูกจับกุมแล้ว เธอกำลังโบกมือให้กล้อง และยิ้มอย่างมีความสุข หญิงตั้งครรภ์มองไปที่หญิงชรา หญิงชราหัวเราะ เสียงหัวเราะดังสะท้อนไปทั่วรถ เธออยากจะถามว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ไม่มีคำพูดใดๆออกมา เธอหันกลับไปมองหน้าจอโทรศัพท์ ภาพของแพทองธารยังคงยิ้มอยู่ แต่รอยยิ้มนั้นเปลี่ยนไป มันดูน่ากลัวและบิดเบี้ยว เหมือนหน้ากากที่กำลังจะหลุดออก หญิงตั้งครรภ์ไม่รู้สึกตัวเลยว่ามือของเธอกำลังบีบโทรศัพท์นั้นแน่นขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งมีเสียงบางอย่างดังขึ้น กริ๊ง เป็นเสียงโทรศัพท์จากกระเป๋าอีกใบหนึ่งของหญิงชรา ครั้งนี้หญิงชราไม่ได้หยิบโทรศัพท์ออกมา แต่หันมามองเธอ สายตาที่น่ากลัวนั้นจ้องลึกเข้าไปในดวงตาของเธอ เธอรู้สึกเหมือนถูกดูดเข้าไปในห้วงอวกาศอันมืดมิด แล้วหญิงชราก็พูดขึ้นมาด้วยน้ำเสียงที่ต่ำและแหบแห้งว่า เธอจะได้เห็นความจริง หญิงตั้งครรภ์ลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง คราวนี้เธออยู่ในห้องนอนของตัวเอง บนเตียงของเธอ ในมือของเธอมีโทรศัพท์อยู่เครื่องหนึ่ง หน้าจอของโทรศัพท์ดับสนิท เธอพยายามเปิดมัน แต่เปิดไม่ได้ เธอโยนมันทิ้งไป แล้วหันไปมองรอบๆห้อง ไม่มีใครอยู่เลย เสียงประตูห้องเปิดออก สามีของเธอยืนอยู่ตรงนั้น เป็นอะไรไป เขาถาม ผมเพิ่งกลับมาจากวัดพระสิงห์ เธอมองหน้าสามี แต่เขากลับดูเหมือนคนแปลกหน้า เกิดอะไรขึ้นกับแพทองธาร เธอถาม สามีของเธอหัวเราะ ไม่มีอะไรหรอก เขาตอบ เธอไม่ได้ถูกจับกุมแล้ว เธอยังอยู่ที่วัด เธอโบกมือให้ทุกคน เขาพูดพร้อมกับยื่นโทรศัพท์มือถือของเขาให้เธอ หน้าจอของโทรศัพท์นั้นเต็มไปด้วยภาพของแพทองธารกำลังยิ้มและโบกมือให้กล้อง เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เธอหันไปมองหน้าสามีของเธอ รอยยิ้มที่น่าขนลุกปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขา เหมือนกับรอยยิ้มของหญิงชราคนนั้น เธอลุกขึ้นจากเตียง เดินถอยหลังไปจนชนกับกำแพง แล้วมองดูหน้าจอโทรศัพท์ของเขา ภาพของแพทองธารกำลังเคลื่อนไหว แต่ไม่ใช่แพทองธารคนเดิม เธอมีใบหน้าที่บิดเบี้ยว ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความอาฆาต เธอยื่นมือออกมาจากหน้าจอโทรศัพท์ พยายามจะคว้าคอของเธอ เธอปล่อยเสียงกรีดร้องออกมา แต่กลับไม่มีเสียง ปากของเธอเปิดกว้าง แต่ไม่มีลมออกมาเลย ร่างกายของเธอเย็นเยือก เลือดในตัวของเธอแข็งเป็นน้ำแข็ง เธอล้มลงกับพื้น พยายามคลานหนี แต่ขาของเธอไม่ขยับ ภาพของแพทองธารในหน้าจอโทรศัพท์ขยายใหญ่ขึ้น ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยรอยยิ้มที่น่ากลัว ดวงตาของเธอจ้องมาที่เธอ ก่อนที่ภาพนั้นจะกลืนกินทุกอย่างไป ผู้หญิงตั้งครรภ์คนนั้นตื่นขึ้นมาอีกครั้ง เธออยู่ในห้องมืดๆไม่มีหน้าต่างไม่มีประตู มีเพียงแสงสลัวๆจากหลอดไฟที่แขวนอยู่บนเพดาน เธอพยายามจะลุกขึ้นแต่ขาของเธอไม่มีแรง ความรู้สึกหวาดกลัวเริ่มกัดกินเธอจากภายใน เธอพยายามมองไปรอบๆ แล้วเธอก็เห็นผู้คนมากมาย พวกเขายืนนิ่งไม่ขยับ แต่ละคนถือโทรศัพท์มือถือไว้ในมือ หน้าจอโทรศัพท์ส่องแสงออกมา ส่องไปยังใบหน้าของพวกเขา แต่ใบหน้าของพวกเขาว่างเปล่า เหมือนไม่มีชีวิต เธอรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นคนเดียวที่มีลมหายใจอยู่ในห้องนี้ เธอมองไปยังคนเหล่านั้น และเธอก็เห็นสามีของเธอ เขายืนอยู่ท่ามกลางกลุ่มคนเหล่านั้น เขายังคงถือโทรศัพท์มือถือไว้ หน้าจอโทรศัพท์ของเขายังคงฉายภาพของแพทองธาร เธอร้องไห้ออกมา แต่น้ำตาของเธอเป็นสีดำ เธอมองลงไปที่หน้าท้องของตัวเอง เธอไม่มีครรภ์แล้ว ความว่างเปล่าเข้าแทนที่ เธอรู้สึกเหมือนถูกดูดกลืน ความรู้สึกที่เคยมีหายไปหมด เธอมองดูมือของตัวเอง มือของเธอเริ่มกลายเป็นสีดำ เหมือนกำลังจะสลายไป แล้วเสียงของหญิงชราก็ดังขึ้น เธอเห็นแล้วใช่ไหม ความจริงที่ซ่อนอยู่ เสียงนั้นเหมือนมาจากทุกทิศทาง เธอพยายามจะหันไปมองหาแหล่งที่มาของเสียง แต่ร่างกายของเธอนิ่งสนิท และเธอก็รู้สึกถึงมือที่แตะลงบนบ่าของเธอ เธอหันกลับไปมอง และเธอก็เห็นหญิงชราคนนั้น เธอยิ้มให้เธอ รอยยิ้มนั้นน่ากลัวกว่าครั้งแรก ความจริงที่ว่าคนเหล่านี้เป็นแค่เงา เงาของสิ่งที่เคยเป็น หญิงชราพูดด้วยน้ำเสียงที่เย็นชา พวกเขาติดอยู่ในโลกของโทรศัพท์ ติดอยู่ในโลกของภาพลวงตา เธอพยายามจะกรีดร้อง แต่ไม่มีเสียงออกมา และเธอกำลังจะกลายเป็นหนึ่งในพวกเขา หญิงชรายิ้มอย่างพอใจ เธอหยิบโทรศัพท์มือถือเครื่องหนึ่งออกมาจากกระเป๋าของเธอ ยื่นให้เธอ เธอพยายามที่จะไม่รับมัน แต่ร่างกายของเธอเคลื่อนไหวตามคำสั่งของหญิงชรา เธอรับโทรศัพท์นั้นมาอย่างจำใจ หน้าจอของโทรศัพท์ส่องแสง ภาพของแพทองธารปรากฏขึ้นมาอีกครั้ง ครั้งนี้เธอไม่ได้ยิ้ม เธอร้องไห้ น้ำตาของเธอเป็นสีดำ เหมือนน้ำตาของเธอ แพทองธารพูดด้วยเสียงที่แหบแห้งว่า อย่าไปเชื่อพวกเขา อย่าปล่อยให้ตัวเองถูกดูดกลืน ความจริงอยู่นอกหน้าจอนี้ เธอรู้สึกเหมือนหัวใจของเธอกำลังถูกกระชากออกมา เธอพยายามที่จะปล่อยโทรศัพท์ลง แต่โทรศัพท์นั้นติดอยู่กับมือของเธอ เหมือนเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายเธอ เธอหันกลับไปมองหญิงชรา แต่หญิงชราหายไปแล้ว มีเพียงเสียงหัวเราะของเธอที่ยังคงดังอยู่ สายเกินไปแล้ว เธอมองไปที่สามีของเธอ เขายังคงยืนนิ่ง หน้าจอโทรศัพท์ของเขาสะท้อนใบหน้าของเขา ใบหน้าที่ว่างเปล่า เธอร้องไห้ น้ำตาของเธอไหลลงบนหน้าจอโทรศัพท์ น้ำตาของเธอเป็นสีดำ มันหยดลงไปบนภาพของแพทองธาร ภาพของแพทองธารเปลี่ยนไป เธอเป็นตัวแทนของความเศร้า ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความเสียใจ เธอพยายามจะพูดอะไรบางอย่างกับเธอ แต่เสียงของเธอขาดหายไป เธอพยายามจะสื่อสาร แต่เธอทำได้เพียงแค่ส่งความรู้สึกที่เจ็บปวดออกมา เธอรู้สึกถึงความเจ็บปวดที่แทรกซึมไปทั่วร่างกาย ความรู้สึกนั้นเหมือนถูกมีดแทงจากด้านใน เธอค่อยๆสูญเสียการควบคุมตัวเอง ร่างกายของเธอเริ่มแข็งทื่อ เธอรู้สึกเหมือนกำลังจะกลายเป็นเงา เหมือนกับคนอื่นๆในห้องนี้ ความกลัวที่แท้จริงไม่ใช่การสูญเสียลูก แต่เป็นการสูญเสียตัวเอง การสูญเสียการรับรู้ การสูญเสียทุกอย่างที่เคยเป็นเธอ เธอหลับตาลง แล้วเธอก็รู้สึกถึงแสงสว่างที่อบอุ่น แสงนั้นมาจากไหนไม่รู้ มันส่องเข้ามาในห้องที่มืดมิด แล้วเธอก็ได้ยินเสียงของเด็กทารก เป็นเสียงที่สดใสและมีชีวิตชีวา เป็นเสียงที่ไม่เหมือนเสียงที่เธอเคยได้ยินในโทรศัพท์ เธอลืมตาขึ้นมา แสงสว่างนั้นกำลังส่องมาจากประตูที่เปิดออก เธอหันไปมอง แล้วเธอก็เห็นลูกของเธอ ลูกของเธอยืนอยู่ตรงนั้น ใบหน้าของเขายิ้มแย้ม ในมือของเขาไม่มีโทรศัพท์มือถือ มีเพียงลูกแก้วธรรมดาธรรมดาลูกหนึ่ง เขากำลังเล่นลูกแก้วนั้นอย่างสนุกสนาน แล้วเขาก็หันมามองเธอ แม่ครับ เขาวิ่งเข้ามาหาเธอ ตื่นได้แล้ว เขาจับมือของเธอ มือของเธอที่เคยเป็นสีดำ กลับมาเป็นปกติ เธอรู้สึกถึงความอบอุ่นในมือของเขา เธอลุกขึ้นยืน และมองไปรอบๆห้อง ห้องนั้นไม่ได้มืดอีกต่อไปแล้ว มันเป็นห้องโถงของวัดพระสิงห์ มีผู้คนมากมาย แต่ทุกคนไม่ได้จ้องมองที่โทรศัพท์มือถือแล้ว พวกเขากำลังมองมาที่เธอ และยิ้มให้เธอ เธอหันไปมองสามีของเธอ เขายืนอยู่ข้างเธอ ไม่ได้ถือโทรศัพท์มือถือแล้ว เขาจับมือของเธอไว้ ฝันร้ายใช่ไหม เขาถาม เธอน้ำตาไหล แต่คราวนี้เป็นน้ำตาแห่งความสุข เธอโอบกอดสามีของเธอไว้ แล้วมองไปที่ลูกของเธอ ลูกของเธอยังคงเล่นลูกแก้วอยู่ ลูกแก้วนั้นสะท้อนแสงจากดวงอาทิตย์ มันเป็นแสงที่สดใส แสงแห่งความจริง ไม่ใช่แสงจากหน้าจอโทรศัพท์ที่ว่างเปล่า เธอหันไปมองที่ประตูวัด และเธอก็เห็นหญิงชราคนนั้น เธอยืนอยู่ตรงนั้น แต่คราวนี้เธอไม่ได้ยิ้ม เธอไม่ได้ถือโทรศัพท์มือถือ เธอกำลังก้มลงกราบพระพุทธรูป เธอยืนนิ่ง แล้วหันกลับมามองเธอ ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความสงบ ไม่ได้น่ากลัวเหมือนครั้งก่อน เธอยิ้มให้เธอ แล้วเธอก็พยักหน้า เหมือนจะบอกว่าเธอเข้าใจแล้ว ความจริงไม่ได้อยู่ในโทรศัพท์ แต่ความจริงอยู่ในใจของเราเอง อยู่ที่การเลือกที่จะอยู่กับปัจจุบัน ไม่ใช่การหลบหนีไปอยู่ในโลกของภาพลวงตา เธอกุมมือลูกของเธอไว้ แล้วมองไปที่ประตูวัด ก้าวเดินออกไปจากความมืดนั้น ไปยังแสงสว่าง เธอรู้ว่ายังมีเรื่องราวอีกมากมายที่ต้องค้นพบ และเธอจะไม่ปล่อยให้ตัวเองหลงทางอีกต่อไป ฉันเดินออกมาจากวัดพระสิงห์กับสามีและลูกชาย แสงแดดยามบ่ายส่องกระทบใบหน้าความอบอุ่นที่ไม่ได้รู้สึกมานานแผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย ถนนคนเดินรอบวัดยังคงคึกคักผู้คนเดินสวนกันไปมาบ้างก็เลือกซื้อของที่ระลึกบ้างก็หยุดถ่ายรูป แต่คราวนี้ฉันมองเห็นผู้คนเหล่านั้นในแบบที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป พวกเขาไม่ใช่แค่เงาที่ก้มหน้าจ้องมองโทรศัพท์มือถือแต่เป็นผู้คนที่มีชีวิตจริงมีเสียงหัวเราะมีรอยยิ้ม และที่สำคัญที่สุดคือพวกเขาอยู่ตรงนี้อยู่กับปัจจุบัน ฉันหันไปมองสามีเขากำลังยิ้มให้ฉันด้วยความเข้าใจ ทุกอย่างโอเคแล้วนะเขาพูดเบาๆแล้วบีบมือฉันเบาๆฉันพยักหน้าน้ำตาแห่งความสุขไหลอาบแก้มอีกครั้ง นี่คือความจริงที่ฉันต้องการนี่คือชีวิตที่ฉันอยากจะมี ไม่ใช่ชีวิตที่ถูกขังอยู่ในโลกเสมือนจริง เราเดินไปเรื่อยๆอย่างไม่มีจุดหมายปล่อยให้ความรู้สึกนำทางไป ลูกชายของฉันวิ่งเล่นไปข้างหน้าอย่างมีความสุข เขาเป็นเหมือนแสงสว่างที่นำทางฉันออกมาจากความมืดมิด ฉันไม่รู้ว่าทำไมเรื่องราวทั้งหมดนี้ถึงเกิดขึ้นกับฉัน ทำไมฉันต้องผ่านช่วงเวลาที่น่ากลัวและสับสนแบบนั้น แต่ฉันรู้ว่าประสบการณ์นี้ได้สอนบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ให้ฉัน บทเรียนที่ว่าความจริงที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในหน้าจอโทรศัพท์ ไม่ได้อยู่ในภาพของคนดังหรือเรื่องราวที่ถูกสร้างขึ้น แต่มันอยู่ในตัวเราเอง อยู่ในความสัมพันธ์ที่เรามีกับคนรอบข้าง อยู่ในความสุขเล็กๆน้อยๆที่เราพบเจอในแต่ละวัน และฉันจะไม่ปล่อยให้ตัวเองหลงทางอีกต่อไป เราเดินต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงร้านกาแฟเล็กๆที่ตั้งอยู่ริมถนน เราเข้าไปในร้านสั่งกาแฟและขนมหวาน นั่งลงที่โต๊ะริมหน้าต่างมองดูผู้คนที่เดินผ่านไปมา ความรู้สึกสงบสุขเข้ามาแทนที่ความหวาดกลัวและความสับสนที่เคยมี ฉันมองไปที่สามีและลูกชายของฉัน แล้วฉันก็รู้สึกขอบคุณ ขอบคุณที่พวกเขายังอยู่กับฉัน ขอบคุณที่ฉันได้โอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง และขอบคุณที่ฉันได้เรียนรู้ที่จะรักชีวิตของฉันอย่างที่เป็นอยู่ เสียงโทรศัพท์มือถือดังขึ้น ฉันสะดุ้งเล็กน้อย สามีของฉันหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดู หน้าจอของเขาสว่างขึ้น อะไรเหรอ ฉันถาม เขายื่นโทรศัพท์มาให้ฉันดู หน้าจอของเขามีข้อความแจ้งเตือนจากแอปพลิเคชันข่าว ข้อความนั้นระบุว่าแพทองธารยังคงถูกจับกุมในข้อหาการชุมนุมที่ไม่สงบ หัวใจของฉันหล่นวูบ ความรู้สึกหวาดกลัวกลับเข้ามาอีกครั้ง มันเป็นไปไม่ได้ ฉันเพิ่งจะเห็นเธอที่วัด เธอกำลังโบกมือและยิ้มอย่างมีความสุข ฉันมองดูหน้าจอโทรศัพท์ของสามี แล้วฉันก็เห็นภาพเคลื่อนไหว แพทองธารกำลังถูกตำรวจควบคุมตัวอยู่จริงๆ เธอไม่ได้ยิ้ม เธอไม่ได้โบกมือ เธอร้องไห้ น้ำตาของเธอเป็นสีดำ เหมือนน้ำตาที่ฉันเคยเห็นในความฝัน สามีของฉันดูสับสน มันอะไรกัน เขาถาม ฉันก็ไม่รู้ ฉันตอบ ฉันหยิบโทรศัพท์ของฉันขึ้นมา ฉันไม่เห็นข้อความแจ้งเตือนนั้น ฉันลองเปิดแอปพลิเคชันข่าว แต่ก็ไม่พบข่าวเรื่องการจับกุมแพทองธารเลย ฉันหันไปมองสามีของฉันอีกครั้ง เขายังคงจ้องมองหน้าจอโทรศัพท์ของเขา ภาพของแพทองธารยังคงร้องไห้อยู่ มันเป็นแค่ข่าวปลอมหรือเปล่า ฉันถาม สามีของฉันส่ายหน้า ไม่ใช่ เขาตอบ ฉันเห็นมันกับตา มันเกิดขึ้นจริงๆ ฉันรู้สึกสับสน โลกที่ฉันคิดว่ากลับมาเป็นปกติแล้ว กลับกลายเป็นความจริงที่ฉันไม่เข้าใจ ฉันมองไปที่ลูกชายของฉัน เขายังคงเล่นลูกแก้วอยู่ ดูเหมือนเขาไม่ได้สนใจโลกภายนอกเลย ฉันรู้สึกเหมือนถูกฉีกออกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งต้องการเชื่อในความจริงที่ฉันเห็นด้วยตาของฉันเอง อีกส่วนหนึ่งต้องการเชื่อในโลกที่ปลอดภัยและปกติ โลกที่ไม่มีการจับกุมไม่มีเรื่องราวที่น่ากลัว ฉันรู้สึกว่าตัวเองกำลังจะล้มลงไปอีกครั้ง แล้วเสียงของหญิงชราก็ดังขึ้นมาในหัวของฉัน เธอเลือกแล้ว เธอเลือกที่จะเชื่อในสิ่งที่เธอเห็นในโทรศัพท์ ไม่ใช่สิ่งที่เธอเห็นด้วยตาของเธอเอง ฉันเงยหน้าขึ้นมอง ทุกคนในร้านกาแฟกำลังจ้องมองโทรศัพท์มือถือของตัวเอง ใบหน้าของพวกเขาว่างเปล่า เหมือนไม่มีชีวิต ฉันรู้สึกถึงความเย็นเยือกที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย ฉันมองดูมือของตัวเอง มือของฉันเริ่มกลายเป็นสีดำอีกครั้ง ฉันพยายามจะตะโกน แต่ไม่มีเสียงออกมา ฉันพยายามจะลุกขึ้นจากเก้าอี้ แต่ร่างกายของฉันแข็งทื่อ เหมือนถูกแช่แข็ง ฉันมองไปที่สามีของฉัน เขายังคงจ้องมองหน้าจอโทรศัพท์ของเขา ภาพของแพทองธารยังคงร้องไห้อยู่ ใบหน้าของเขาเริ่มว่างเปล่า เหมือนกับคนอื่นๆในร้านนี้ ฉันมองไปที่ลูกชายของฉัน เขายังคงเล่นลูกแก้วอยู่ เขากำลังหัวเราะอย่างมีความสุข ฉันยื่นมือไปหาเขา ลูก ฉันพยายามจะพูด แต่ไม่มีเสียง ลูกชายของฉันเงยหน้าขึ้นมามองฉัน รอยยิ้มบนใบหน้าของเขาจางหายไป ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเศร้า เขายื่นลูกแก้วให้ฉัน ลูกแก้วนั้นเปล่งแสงออกมา แสงนั้นสว่างและอบอุ่น มันช่วยให้ฉันรู้สึกดีขึ้น แต่แล้วแสงนั้นก็ดับลง ลูกชายของฉันมองฉันด้วยความเศร้า ผมขอโทษครับ เขาพูด ผมช่วยแม่ไม่ได้แล้ว แล้วเขาก็ล้มลง ร่างกายของเขาค่อยๆกลายเป็นเถ้าถ่าน ฉันกรีดร้องออกมา แต่ไม่มีเสียง ฉันมองไปที่สามีของฉัน เขากำลังยิ้ม รอยยิ้มที่ว่างเปล่า ในหน้าจอโทรศัพท์ของเขามีข้อความใหม่ แพทองธารได้รับการปล่อยตัวแล้ว ฉันมองไปที่หน้าจอโทรศัพท์ของฉัน หน้าจอของฉันก็มีข้อความเดียวกัน ฉันรู้สึกเหมือนถูกดูดกลืนเข้าไปในโทรศัพท์ ร่างกายของฉันเริ่มสลายไป ฉันกลายเป็นส่วนหนึ่งของภาพลวงตา เป็นเงาที่ไร้ชีวิต ที่ต้องติดอยู่ในโลกที่ไม่มีวันสิ้นสุดของโทรศัพท์มือถือ ในโลกที่ความจริงถูกกำหนดโดยสิ่งที่คนอื่นต้องการให้เราเชื่อ แล้วทุกอย่างก็มืดไป มีเพียงเสียงหัวเราะของหญิงชราที่ยังคงดังอยู่ในความเงียบงัน เมื่อหญิงตั้งครรภ์คนนั้นตื่นขึ้นมาอีกครั้ง เธอพบว่าตัวเองนอนอยู่บนเตียงในโรงพยาบาล แสงแดดยามเช้าสาดส่องเข้ามาทางหน้าต่าง กลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้ออ่อนๆลอยอยู่ในอากาศ เธอรู้สึกถึงความอ่อนเพลีย แต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกโล่งใจอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน สามีของเธอนั่งอยู่ข้างๆเตียงกุมมือเธอไว้ ในมือของเขาไม่มีโทรศัพท์มือถือ ใบหน้าของเขามีรอยยิ้มที่อบอุ่น คุณปลอดภัยแล้วนะ เขาพูด คุณเป็นลมไปที่วัด แต่โชคดีที่คนแถวนั้นช่วยไว้ เธอมองไปที่สามีของเธอด้วยความสับสน แล้วเรื่อง แพทองธาร สามีของเธอพยักหน้า ข่าวในโทรศัพท์มันเป็นเรื่องจริง เขาตอบ แต่ไม่ใช่เรื่องทั้งหมด คุณหมอบอกว่าคุณเครียดเกินไป ร่างกายคุณเลยรับไม่ไหว คุณเห็นภาพหลอน คุณหมอเลยให้ยาคลายเครียด แล้วคุณก็พักผ่อนไปนานเลย เธอมองไปที่มือของเธอ ไม่มีรอยดำไม่มีรอยแผล มันเป็นมือที่ปกติ เธอมองไปที่หน้าท้องของตัวเอง ครรภ์ของเธอยังคงอยู่ ความรู้สึกรักและผูกพันกับลูกของเธอกลับมาอีกครั้ง เธอน้ำตาไหล แต่คราวนี้เป็นน้ำตาแห่งความรู้สึกผิด ที่เธอปล่อยให้ตัวเองหลงเข้าไปในโลกที่น่ากลัวนั้น จนเกือบจะสูญเสียทุกอย่างไป ผมไม่รู้ว่าคุณเจออะไรมา สามีของเธอพูด แต่ผมจะอยู่ตรงนี้เสมอ ผมจะช่วยให้คุณกลับมาเป็นเหมือนเดิม เธอสวมกอดสามีของเธอ แล้วมองไปที่หน้าต่าง มองดูโลกภายนอกที่กำลังเคลื่อนไหว มีเสียงนกร้องเสียงรถแล่น เสียงของชีวิตจริง เธอรู้แล้วว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตไม่ใช่สิ่งที่ปรากฏบนหน้าจอโทรศัพท์ แต่เป็นความรักความผูกพันและชีวิตจริงที่เธอมีอยู่ตรงนี้ เธอตัดสินใจแล้วว่าจะไม่หลบหนีอีกต่อไป เธอจะเผชิญหน้ากับความจริง และเริ่มต้นชีวิตใหม่กับครอบครัวของเธอ เมื่อเธอออกจากโรงพยาบาล เธอยังคงเห็นผู้คนมากมายที่ก้มหน้าจ้องมองโทรศัพท์มือถือ แต่คราวนี้เธอไม่ได้รู้สึกกลัว เธอรู้สึกสงสาร สงสารที่พวกเขาถูกขังอยู่ในโลกของภาพลวงตา แต่เธอก็รู้ว่าเธอไม่สามารถช่วยทุกคนได้ เธอทำได้เพียงแค่ดูแลตัวเองและครอบครัวของเธอ และใช้ชีวิตในแบบที่เธอต้องการ ชีวิตที่เต็มไปด้วยความรัก ชีวิตที่เต็มไปด้วยความจริง และเธอจะไม่ปล่อยให้โทรศัพท์มือถือมาเป็นตัวกำหนดชีวิตของเธออีกต่อไป เสียงของลูกชายของเธอดังขึ้น แม่ครับไปเล่นกันเถอะ เธอหันกลับไปมองลูกชายของเธอ เขากำลังถือลูกบอลอยู่ ใบหน้าของเขายิ้มแย้ม เธอยิ้มตอบ และเธอก็เดินเข้าไปหาเขา เดินเข้าไปสู่โลกที่เต็มไปด้วยความจริง โลกที่มีความสุข และโลกที่เธอเลือกที่จะอยู่